อนิเมะรอมคอมหรือ romantic comedy ถือเป็นอนิเมะแนวที่เห็นได้บ่อยมากในยุคปัจจุบัน แต่ยิ่งมีมากความซ้ำซากจำเจก็จะยิ่งมากขึ้นไปด้วยทำให้คนดูอาจจะเดาทางออกได้ง่ายและเบื่อไว รอมคอมในปัจจุบันหลายๆเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ผลตอบรับก็จะไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้ไปโดยปริยาย ต้องเป็นเรื่องที่มีเอกลักษณ์จริงๆครับ ถึงจะได้กระแสและมีคนสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการขายตัวละคร ขายงานภาพ ขายเนื้อเรื่อง หรือแม้แต่การขายการดำเนินเรื่องอนิเมะเรื่องที่ผมจะมาพูดถึงในคลิปนี้ คืออนิเมะที่ขายการดำเนินเรื่องเป็นหลักครับ เรื่องที่ว่าคือเรื่อง Gimai Seikatsu หรือชื่อภาษาไทยก็คือแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น ก่อนที่ผมจะไปเล่าว่ามันขายการดำเนินเรื่องยังไง มาดูเรื่องย่อก่อนครับ อาซามุระ ยูตะ เด็กหนุ่มม.ปลายชั้นปีที่สอง ผู้ที่ไม่คาดหวังในเรื่องผู้หญิง เนื่องจากคุณพ่อของเขาถูกแม่นอกใจ และเลิกลาไปอยู่กันแค่สองคนพ่อลูก จนเกิดเป็นปมในชีวิตของยูตะ และมีท่าทีที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับผู้หญิงสักเท่าไหร่อยู่มาวันหนึ่ง พ่อของเขาได้ไปบังเอิญพบกับแม่ม่ายคนหนึ่งเข้า และพูดคุยถูกคอจนเกิดเป็นความสัมพันธ์ และพัฒนากลายเป็นคู่รัก จนตัดสินใจที่จะแต่งงานและย้ายมาอาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งทางฝั่งผู้หญิงเองก็มีลูกติดอยู่ด้วยคนหนึ่งอย่างอายาเซะ ซากิ สาวม.ปลายชั้นปีที่สองเหมือนกันกับยูตะ แถมเรียนโรงเรียนเดียวกันด้วย ทำให้อยู่ๆยูตะก็ได้คนแปลกหน้ามาเป็นน้องสาวอย่างไม่คาดคิด และดูเหมือนตัวซากิเองจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนในโรงเรียนที่อธิบายยาก จนทำให้เธอดูห่างเหินจากคนอื่นๆในชั้นเรียน ทั้งๆที่การแต่งตัวและหน้าตาของเธอสามารถเป็นดาวที่โดดเด่นในโรงเรียนได้ไม่ยาก นอกจากนี้คู่พี่น้องจำเป็นยังสัญญากันว่าจะใช้ชีวิตแบบมีระยะห่างต่างคนต่างไม่คาดหวังซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากฟังเรื่องย่อ ผมว่าหลายๆคนที่ดูอนิเมะมาเยอะคงจะคาดเดาไปแล้วว่านี่มันต้องเป็นรอมคอมทั่วไปแน่ๆ จู่ๆพระเอกที่กลัวผู้หญิงก็มีน้องสาวต่างสายเลือดสุดสวย มันจะต้องมีอีเวนต์ให้พระเอกโชว์เท่หรือไม่ก็ทะลึ่งตึงตังจนนางเอกตกหลุมรัก แล้วก็หน้าแดงกันไปกันมาในไม่กี่ตอนแน่นอน แต่นั่นไม่ใช่เลยครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าอนิเมะเรื่องนี้เน้นไปที่การเล่าเรื่องเป็นจุดเด่น และการเล่าเรื่องนั้นคือความสมจริงของตัวละครนั่นเองครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายต่อไปดูความเป็นมาของเรื่องนี้กันก่อนครับสำหรับอนิเมะแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น ดังเดิมแล้วเป็นนิยายมาก่อน แต่ไม่ใช่นิยายธรรมดาครับ เพราะมันเป็นนิยายบน YouTube
え、ないけど。
ฟังไม่ผิดหรอกครับ นิยายบน YouTube โดยจะออกมาในรูปแบบคล้ายๆเกม light novel ที่จะมีรูปของตัวละครโผล่มาพร้อมกับตัวหนังสือบทพูดนั่นแหละครับ ที่แต่งโดยอาจารย์มิคาวะโกส นามปากกาที่ผ่านการเขียนนิยายเรื่องดังๆมาหลายเรื่องแล้วอย่าง ลูกสาวสุดแกร่งริโซโนะมูโซเมนาระเซไกไซเคียวเดโมคาวาอิกาเตะคุเรมาสุคะถึงท่านพี่จะเป็น rank F แต่ก็จะครองโรงเรียนที่ตัดสินทุกอย่างด้วยเกมสินะคะ หรือจะเป็นเรื่องน้องสาวเพื่อนตัวร้ายกับนายจืดจาง ที่ประกาศทำเป็นอนิเมะแต่ยังไม่มีกำหนดฉาย และวาดภาพประกอบโดยศิลปินนามปากกาว่าฮิเตน แต่ที่พิเศษกว่าคือเรื่องนี้มีเสียงพากย์เต็มรูปแบบ โดยตัวพระเอกอย่างยูตะได้คุณอามาสกิโคเฮ
おはよう。って、誰もいないな。綾瀬さんも部屋にいなかったし。み
นักพากย์ที่ช่วงนั้นยังได้รับบทตัวรองในหลายๆเรื่องอยู่ แต่เรื่องที่ได้เป็นตัวหลักก็มีครับ อย่างบทนิชิมุระไคชิ ตัวเอกจากเรื่องผ่ามิติแหกกฎมนตรา
それで、俺たちは冒険者になれるんですか？
ส่วนนางเอกได้คุณนากาชิมะยูกิ ที่มีชื่อเสียงจากบทอิไมลิซ่าในซีรีส์สาววงดนตรีอย่างแบงดรีม
ギャラクシーのスタッフの子じゃん。こ、こんにちは。遅いから迎えに来ちゃった。まあ言葉は強かったけどさ、きっと伝わるよ。
นิยาย YouTube เริ่มฉายตอนที่หนึ่งในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันยี่สิบ และด้วยความแปลกใหม่ขนาดนี้ทำให้มันเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว จนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องนี้ก็ได้เตะตาบริษัทสิ่งพิมพ์อย่าง Media Factory เข้า จึงได้ติดต่อเพื่อนำมาตีพิมพ์เป็นนิยายเล่มจริงๆจังๆ โดยได้ลงพิมพ์ในเครืออย่าง เอ็ม เอฟ Bunko J เป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งทั้งผู้แต่งและคนวาดภาพประกอบก็ใช้ชุดเดิมจาก YouTube เลยครับ และจนถึงปัจจุบันนิยายเรื่องนี้ก็ออกมาแล้ว สิบเอ็ด เล่มด้วยกันและในปีเดียวกันนั่นเอง แง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น ก็ได้เป็นมังงะวาดภาพโดยอาจารย์ คานาเดะ ยูมิกะ ที่เคยวาดมังงะแนว boy love มาก่อน และลงให้กับนิตยสารออนไลน์อย่างโชเนนเอสพลัส ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ซึ่งจนถึงปัจจุบันก็มีการรวมเล่มไปแล้วสี่เล่มด้วยกัน และแล้วในที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ในงานอีเวนต์ของโรงพิมพ์ เอ็ม เอฟ Bunko J อย่างงาน นัตสึโนะ กาคุเอนไซ สองพันยี่สิบสอง ก็ได้มีการประกาศดัดแปลงนิยายเรื่องแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น ไปเป็นอนิเมะโดยใช้นักพากย์ชุดเดียวกันกับที่พากย์ไว้ใน YouTube ทั้งหมดเลยอีกด้วย และได้สตูดิโอดีนเป็นผู้รังสรรค์ผลงานที่เคยผ่านงานมามากมายไม่ว่าจะเป็นโคโนซึบะ ล็อกฮอริซันสอง ซังกาเลอา หรือจะเป็นศึกตำนานเจ็ดอัศวินซีซั่นที่สามและสี่ เริ่มฉายเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา กลับมาที่สิ่งที่ผมติดไว้ครับ ว่าเรื่องราวของซีรีส์นี้จะเน้นการนำเสนอของตัวละครที่สมจริงเป็นหลัก ขัดกับอนิเมะเรื่องอื่นๆ เพื่อนๆลองนึกถึงความเป็นอนิเมะ rom-com ทั่วๆไปดูครับ พระเอกเจอนางเอกแล้วจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้นางเอกตกหลุมรัก และมีโมเมนต์อะไรต่างๆนานามากมายในช่วงเวลาสั้นๆ นั่นคือสิ่งที่ rom-com ทั่วไปทำ แต่สำหรับเรื่องนี้ถึงแม้องค์ประกอบและจุดประสงค์การดำเนินเรื่องหลักจะคล้ายๆกัน ในช่วงระหว่างที่จะไปถึงจุดนั้นจะดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือจะให้นิยามว่าสมจริงก็ได้ครับ ในชีวิตจริงผมว่าคงไม่มีใครหรอกครับที่อยู่ๆเจอคนแปลกหน้าในช่วงเวลาแป๊บเดียวจะกลายเป็นพระเอกอนิเมะที่แบบแป๊บเดียวก็สนิทกันหรือตกหลุมรักกัน เวลาเรารู้จักคนแปลกหน้าเราก็จะต้องมีระยะห่างซึ่งกันและกันก่อน และก่อนที่จะเริ่มสนิทกันมากขึ้นก็ต้องผ่านการพูดคุย ค่อยๆทำความรู้จักกันไปทีละนิดทีละวัน นี่แหละครับคือการนำเสนอของอนิเมะเรื่องนี้ การนำเสนอของมันในการกระทำต่างๆละเอียดมากจนบางฉากใส่เข้ามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่คือเสน่ห์ของอนิเมะเรื่องนี้ครับ มันจะให้อารมณ์เหมือนเราดูภาพยนตร์การใช้ชีวิตเรื่องหนึ่งในรูปแบบภาพอนิเมะเลยก็ว่าได้ เราจะได้เห็นคู่พี่น้องจำเป็นนี้ค่อยๆเปิดใจคุยกันทีละนิด ค่อยทำความรู้จักกัน ทั้งนี้ผมพูดในส่วนของอนิเมะนะครับ ส่วนตัวผมเคยอ่านมังงะมาก่อน มันยังคงมีองค์ประกอบความเป็น rom-com ปกติอยู่บ้าง มีฉาก service นิดหน่อยอะไรประมาณนั้น แต่พอมาเป็นอนิเมะนี่คือกลายเป็นอีกขั้นหนึ่งไปเลย ทั้งนี้เองก็เป็นทางของตัวคนเขียนเองนี่แหละครับ ที่อยากจะเขียนเรื่องนี้ออกมาให้เป็นอย่างนี้ โดยทางอาจารย์มิคาวะโกสเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับเว็บไซต์ Anime Time เอาไว้ว่า เขาได้ feedback จากคนอ่านเรื่องก่อนๆของเขาว่า อยากจะเห็นนิยายที่เจาะลึกไปที่ความสัมพันธ์ของตัวละครแบบจริงๆจังๆ ลึกซึ้งไปจนถึงชีวิตประจำวันของพวกเขาเลย จนเกิดเป็นไอเดียของเรื่องนี้ขึ้นมา และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้เป็นที่โดดเด่นขึ้นมาอีก ก็คืองานภาพของสตูดิโอดีนที่ทำออกมาสวยงามและลึกในรายละเอียดอย่างมาก ทำให้คนที่ชอบอนิเมะลายเส้นสวยสนใจเข้ามาดูไม่น้อยเลยทีเดียว และอย่างว่าครับ ข้อดียังไงก็ต้องมีข้อเสีย เพราะการดำเนินเรื่องแบบลึกและละเอียดจนเกินไป ก็ไม่เหมาะกับกลุ่มคนดูบางกลุ่มที่ต้องการดูการดำเนินเนื้อเรื่องที่เร็วกว่านี้ หรือที่อยากดูฉาก service เยอะตามฉบับอนิเมะ rom-com อนิเมะเรื่องนี้แค่ตอนแรกก็เป็นตัวตัดสินใจได้เลยว่าคุณอยากจะดูต่อหรือไม่ และถ้าถามว่าอนิเมะเรื่องนี้เหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะกับคนที่ต้องการอารมณ์ใหม่ๆของการดำเนินเรื่องในอนิเมะหรือสายดูภาพยนตร์มาก่อน น่าจะดูเรื่องนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น หรือสายคนชอบดูอนิเมะภาพดีตัวละครสวยหล่อเป็นหลักก็ถือว่าได้เช่นกัน จะนับว่าเป็นอนิเมะเฉพาะกลุ่มนิดๆก็เป็นได้ครับสำหรับเรื่องแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น อนิเมะเรื่องแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น มีฉายอย่างถูกลิขสิทธิ์อยู่ที่ Crunchyroll แต่ผมบอกตรงๆครับว่าซับไทยแปลออกมาได้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับ เหมือนใส่โปรแกรมแปลภาษามายังไงก็ไม่รู้ แนะนำให้ไปดูภาษาอังกฤษจะดีกว่าครับ สุดท้ายหากชอบคอนเทนต์ของช่อง อนิเมะไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ